สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับพี่หมอเอนะคะในคลิป Pick A Deck หรือว่าเลือกกองไพ่ที่คุณชอบมากที่สุดค่ะ วันนี้เรามาด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับทุกสถานะเลยนะ แต่อย่างน้อยควรจะมีใครสักคนนะคะที่คุณนึกถึงอยู่ในใจก่อนที่จะเลือกกองไพ่ค่ะ เราจะมาดูว่าทำยังไงนะคะให้เขาขาดเราไม่ได้นะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านสำหรับคนหมู่มากไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ก็อย่าอินมากเบาๆกันนิดหนึ่งนะคะ การอ่านไพ่ก็จะมีการทำนายตามหน้าไพ่พร้อมกับคำแนะนำนะคะ อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ผ่านมุมมองจากการเป็นนักพยากรณ์แฝงเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครรู้สึกฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ข้ามไปได้เลยไม่ว่ากันนะ ส่วนท่านใดที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรียนไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่หมอเอมาได้ทาง ไลน์ แอดค่ะ เอาล่ะ วันนี้เรามีกองไพ่ทั้งหมด สาม กองนะคะสามกอง สามกองตรงนี้เนี่ยกองแรกนะคะ อย่างที่เราเห็นคือชุดมอร์แกนนะคะ แล้วก็ฮันซัน แล้วก็ Magic Tarot นะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณชอบมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่เซตนี้สิบใบนะ พลังงานหลักหรือว่า energy หลักนะคะ สำหรับไพ่เซตนี้เป็นของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ และชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ก็ลองเทียบดูนะคะว่าเป็นลัคนาราศีนะคะ ที่ตรงกับของคุณหรือว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เป็น guideline นะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เอาล่ะไพ่สิบใบนะคะ เราเห็นไพ่แน่นๆนะคะ หนักๆอย่าง Death Tower สิบดาบนะคะ ก็ต้องถามก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งเลิกลากับใครมาไหมนะคะ เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจความรักทุกข์ระทมคิดมากนะคะ ไม่เป็นอันกินอันนอนน้ำหนักลดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าวนเวียนอยู่แบบเนี้ยนะคะ เอ่อ เลิกกันไปแล้วนะคะ สามรอบ ห้ารอบนะคะ แล้วก็กลับมาคืนดี แล้วก็กลับไปวนลูปเดิม หรือว่าเป็นคนที่คุยกันนะแล้วก็เงียบหายไป แล้วก็กลับมาคุยกับเราอีกนะคะ ไม่ตกลงเป็นแฟนกันสักทีนะ คือ หัวข้อเนี้ยเราบอกว่าทำยังไงให้เขาขาดเราไม่ได้ แต่จากที่พี่หมอดูตรงนี้นะคะ คือคิดว่าถ้าคุณยังไม่ลงเอยเป็นแฟนกัน หรือเป็นครอบครัวนะ อ่า อันนี้แนะนำจากหน้าไพ่นะคะ อาจจะไม่ตรงกับชีวิตของทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แต่เป็นข้อแนะนำว่าอยู่แล้วเหนื่อยนะ คนนี้ต้องยอมรับก่อน อยู่แล้วเหนื่อย อยู่แล้วแบบ จะรู้สึกว่าเป็น roller coaster อยู่ตลอดเวลาชีวิตนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าชีวิตชอบชอบแบบเรื่องดราม่า ชอบความรักแบบเนี้ยนะ ก็ถือว่าโอเคแหละ นะคะ เข้า เข้า เข้าขากันได้เลย คนนึงก็ดราม่านะ คนนึงก็สนองดราม่า แต่ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย เราเหนื่อยแล้ว อายุเราเริ่มมากขึ้นนะ รู้สึกว่าเราอยากจะโฟกัสกับเรื่องงานนะคะ เราไม่อยากมีความรักที่ เอ่อสามวันดีสี่วันไข้ มันเหนื่อยนะคะ energy มันหายไปนะคะ คิดแต่เรื่องเงินดีกว่า ดังนั้นคนเนี้ย เฟดไปจะมีความสุขกว่าเยอะนะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ว่าถ้าเกิดคุณยังอยากจะไปต่อทำยังไงให้เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้มันจะวนลูปหนึ่งนะคือวนลูปนะคะ พอฝ่ายหนึ่งจะไปอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเข้าหาจะง้อแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยมันอยู่กันได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีใครสักคนที่ตัดใจได้จริงๆ นี่คือปมของปัญหานะคะ หรือว่าเป็นเป็น point ของความสัมความสัมพันธ์นี้นะคะ ความจริงคือเขาก็ขาดเขาก็ขาดเราไม่ได้ เราก็ขาดเขาไม่ได้เหมือนกัน จริงๆคุณสองคนเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นคู่รักต่างมิติต่างภพอะมาจากเอ่อมาจากดาวคนละดวงนะคะ แต่จริงๆถ้าเคยอ่านหนังสือเอ่อชื่อดังนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ผู้ชายมาจากดาวอังคารนะคะ จริงๆ เพราะว่าทัศนคติแล้วความเอ่อความคิดความรู้สึกอะมุมมองความรักอะปกติผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่คุณทั้งสองคนมัน above ขึ้นไปอีกนะคะ ต้องถามแบบนี้ว่าคุณทั้งสองคนเองเนี่ยเคยเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องผิดศีลไหมนะคะ เราเห็นนะ เราเห็นนะคะเอ่อ Death นะคะ Tower แล้วก็สิบดาบนะ แล้วก็มีเพจด้วยนะคะ มี The Star อีกนะคะ เลยต้องต้องถามว่าเคยเกี่ยวข้องกับการผิดศีลไหมนะคะ ทั้งทั้งห้าข้อเลยนะ เราเราไม่เมนชั่นว่าข้อไหน แต่ว่า ข้อที่หนักๆก็คือข้อสามนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องของความรักคุณเคยไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องดวงจิตบาง บางดวงจิตนะคะ คุณต้องหมั่นทำบุญนะ หมั่นทำบุญในที่นี้คือคุณให้ระลึกถึงดวงจิตนั้นนะคะ ทำสังฆทานทำบุญ ความรักของคุณที่มันมีปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ย มันเกิดจากกรรมเก่านะคะ แต่เราไม่อยากให้คุณ ไปค้นหานะ ไปค้นหาว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรยังไง แต่ในเมื่อวันนี้นะ หรือใครบางคนสัมผัสได้นะคะ ว่าที่เราอยู่ทุกวันนี้เรามีความรู้สึกแปลกๆนะ เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เป็น ไซน์บอกเฉพาะตัวเรานะคะ ก็หมั่นทำบุญนะ ด้วยทานศีลภาวนานะคะ บุญเหล่านี้มันก็จะส่งผลนะคะ ให้เรามี เอ่อ เขาเรียกว่ามีความรักที่ราบรื่นมากขึ้นนะ อุปสรรคยังคงมีนะคะ อันนี้ตอบไม่ได้นะ ว่าอุปสรรคเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อไหร่นะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ และนี่เป็นการอ่านดวงนะคะ แบบสำหรับคนหมู่มากนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นเนี่ย ทุกวันเนี่ยที่ความรักเรามีปัญหาอยู่อะ ส่วนหนึ่งเราอาจจะไปผูกนะคะ ผูกจิตผูกใจ ผูกเวรผูกกรรมกับเขามาจากชาติภพไหนก็ไม่ทราบได้นะคะ แต่กรรมปัจจุบันมันจะเป็นตัวตัดสินนะ ว่าถ้าคุณอยู่กันแล้วเนี่ย คนหนึ่งก็ ไฟมา อีกคนหนึ่งก็น้ำมันราดนะคะ เนี่ย จริงๆที่ขาดกันไม่ได้ทุกวันนี้ เพราะว่าเหมือนกัน เขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้คุณแบบเถียงเขาไปนะ คนนั้นฟาดที คนนี้ฟาดทีด้วยอารมณ์นะคะ เนี่ย มันก็ขาด ขาดกันไหม มันก็ขาดกันไปสักพักแล้วก็กลับมา อย่าลืมนะคะว่าคนเราเนี่ย เอิ่ม เราเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้อย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนใจเย็น เราเป็นคนสุภาพนะคะ เราเป็นคนมีเมตตานะ เป็นคนน่ารัก เราก็จะได้คนแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าทุกวันนี้มันเป็นความรักที่เอาชนะกันนะคะ ฉันต้องชนะเธอ ฉันพูดอะไรไปเนี่ย เธอต้องตามใจฉัน ถ้าเธอไม่ทำคือเธอไม่รักฉัน เธอไม่สนใจฉัน คือถ้าชีวิตเราไปยุ่งกับเรื่องดราม่าเนี่ย เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมานะ เราไม่ได้บอกนะคะว่าทุกคู่เนี่ยที่มีความรักกันที่ไปกันรอดเนี่ยจะไม่เคยทะเลาะกัน อันนี้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันต้องเอ่อรู้จักนะคะว่าเราเรียนรู้ว่าเขาอะต้องการอะไร และเราต้องการอะไรนะ ถ้าเราไปมองแค่ว่า เฮ้ยเรารักเรารักนะ เขาต้องอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าการที่เขาไม่มาหาเรานี่คือไม่รักเนี่ย เราไปตั้งกฎเกณฑ์เยอะเราจะอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้เขาขาดเราไม่ได้ เราก็ต้องปรับในส่วนนี้ด้วยนะคะ ไพ่เซตนี้อ่านยากนิดนึง คือมันเห็นแต่แรกแล้วแหละว่าคุณทั้งสองคนน่ะขาดกันไม่ได้หรอกนะคะ มันก็เลยไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะแรงทั้งคู่นะคะ ต้องต้องลดตรงนี้นิดหนึ่งนะ คุณเห็นไพ่ตรงนี้นะคะ สองถ้วยนะคะ สองถ้วย ชี้ให้ดูนะ สองถ้วยก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกอยู่แล้วนะ เรื่องความรักนะ การถูกอกถูกถูกอกถูกใจนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ บางวันก็เหมือนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะ แต่บางวันก็เป็นเดทนะ สลับกันไปนะ บางวันก็เป็นเดท คือตีกันตลอดอะค่ะ รักกันไหมก็รักกัน แต่ตีกันตลอดนะคะ แต่ว่ามันผ่านในจุดที่ว่าหนักๆมาแล้ว จริงๆคุณคุณสองคนผ่านในจังหวะที่มันอยู่จุดวิกฤตมาแล้วนะ แต่ทุกวันเนี่ยที่มันมีปัญหาอยู่ แล้วต้องมาคิดว่าฉันทำยังไงให้เขาขาดฉันไม่ได้อะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจเราระแวง เราระแวงว่ามันจะเกิดขึ้นอีกนะคะ ซึ่งจริงๆมันจบไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเองยังไม่ได้ถึงขั้นที่คบหาดูใจนะคะ ใช้ชีวิตแบบครอบครัวนะ เพิ่งรู้จักกัน พี่หมอตอบตรงๆว่าอย่าดีกว่า เหนื่อย เหนื่อยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย นอกจากคุณรู้สึกว่า เออ มันถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องของรสนิยมนะคะ ที่ไม่เหมือนกันนะ บางครั้งก็ไม่ถูกไม่ผิดนะ บางทีมันก็ไม่ถูกไม่ผิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำถามที่ว่าทำยังไงให้เขาขาดเราไม่ได้ จึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญของท่านที่เลือกไพ่สำหรับนี้ แต่มันควรจะเป็นจะเป็นที่ว่าทำอย่างไรให้คบกันอย่างมีความสุขและมีความสันติสุข เพราะทุกวันนี้มันมีความคลางแคลงใจกันเยอะ ความไม่มั่นใจนะคะบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดนะคะ เป็นความรักที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันยิ่งระแวงใหญ่ เป็น เป็น distant love เป็นความรักทางไกลนะคะ แต่แนะนำนะจริงๆท่านที่เลือกไพ่เสร็จเนี่ยนะหมั่นทำบุญนะคะ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เ, เวลาที่พี่หมอหรือนักพยากรณ์หมอดูนะคะ บอกให้ทำบุญนะ เพราะว่าคุณทำคุณก็ได้นะคะ คุณทำคุณได้ ดวงคุณมันก็จะ ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ใน ศาสนาใดนะคะ ก็ทำตามความเชื่อได้นะ ก็ขอให้คุณโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าทำยังไงให้เขาขาดเราไม่ได้ เพราะทุกวันนี้ก็อยู่กันแบบขาดกันไม่ได้แหละ มันถึงวนลูปแบบนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีในเรื่องของความรักค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ Energy หลักนะคะ พลังงานหลักเป็นของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรและธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ อย่างไรก็ตามนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นอย่าอินมากนะคะ ถ้าฟังเรารู้สึกไม่สบายใจหรือไม่ตรงกับตัวเราเลยก็ข้ามไปไม่ว่ากันนะคะ โอเค หัวข้อนะคะ เรารีพีทให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ว่าทำยังไงให้เขาขาดเราไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าพี่หมอจะตั้งหัวข้อแบบนี้ แต่ก็ยังคงอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ถือว่าเราเป็นกลางนะคะ อ่านตามหน้าไพ่เนี่ยดีที่สุดนะคะ อาจจะมีคำแนะนำแล้วก็คำขยายความให้ฟังในตอนท้ายนะ เอาล่ะ ถ้าคุณมีใครบางคนที่รักนะคะ ที่แอบรักแอบชอบ คบหากันอยู่นะคะ สถานะใดก็ได้นะ คนของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะ แล้วก็ค่อนข้างทำอะไรตามหลักและกฎเกณฑ์นะคะ ลองเช็คดูว่าจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้วนะคะ คุณก็ต้องยอมรับให้เขาเป็นช้างเท้าหน้านะคะ หรือว่า หลายๆท่านมีเทคนิคนะคะในการ สั่งคนของคุณให้ทำตามใจคุณ บางคนมีเทคนิคนะ เนื่องจากในช่อง YouTube อะค่ะ ประชากรส่วนใหญ่นะคะที่รับชมจะเห็นนะคะจากหลังบ้านว่าเป็นเป็น ผู้หญิงนะคะ คุณอาจจะมีเทคนิคนะนั่นแหละนะคะในการที่ขอให้แฟนของคุณทำตามใจคุณ อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะหรือหนุ่มๆคนไหนมีเทคนิคนะคะในการแบบบอกให้แฟนสาวของคุณเนี่ยตามใจคุณนะคะก็ก็ต้องไปปรับกันนะแต่ว่า ไม่ว่าใครนะคะที่ เป็นคนที่ drive ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยแต่เอาเป็นว่าคนของคุณชอบอยู่กับคนที่ เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำได้ เขาเป็นคนควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ บางคู่อาจจะลึกไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ การจัดสรร การแชร์กันนะคะสำหรับเรื่องของเงินเงินทองทองชอบให้ชัดเจนนะคะคุณอาจจะมีแฟนที่ ฐานะดีนะมีคิงเหรียญด้วยนะคะเซตนี้นะสลับที่กันได้นะคะสำหรับการอ่านในเซตนี้นะมีฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคงนะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีระบบระเบียบนะนะคะในการใช้จ่ายเงินในการทำงานหาเงินนะคะ energy หลักส่วนใหญ่เขาก็จะไปหมดกับเรื่องของการทำงานการขบคิดวางแผนนะคะวิเคราะห์ต่างๆในเรื่องงานเงินนะคะดังนั้นเวลาที่เขาใช้เวลาส่วนตัวกับคู่รักของเขาแล้วแล้วทำให้เขารู้สึกว่าอยากอยู่กับคุณคือ เขาพูดอะไรเขาก็อยากให้คุณเอออห่อหมกกับเขาไปด้วยนะอันนี้ทำได้ไม่ได้แล้วแต่นะคะแต่ว่านี่คือไกด์ให้เฉยๆนะอีกอย่างหนึ่งเรื่องบนเตียงนะคะเราเห็นนะ Devil นะคะ Devil จริงๆ Devil เป็นไพ่ ที่บ่งบอกถึงสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น temptation นะคะเป็นความลุ่มหลงโมเมานะคะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ไพ่เสีย ถ้าเกิดว่าคุณทำ กับคนที่คุณรักนะคะโดยที่ไม่ได้ไปก้าวล่วงนะคะ ในเรื่องของศีลข้อสามเป็นคู่ของคนอื่นไงเป็นคู่ของคุณไม่มีปัญหานะคะ Devil ก็จะไม่ใช่ไพ่เสียแต่ว่า Devil ก็จะเป็นการเตือนนะคะว่าให้ท่านที่เลือกไพ่กองเนี่ยระวังนะในเรื่องของการผิดศีลข้อสามนะคะบางคนเนี่ยคบหาดูใจจีบๆกันอยู่อาจจะไม่รู้นะว่าเขาแบบมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าเช็คดีๆนะคะแต่ถ้าชัวร์นะนี่แฟนฉันฉันตามยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะเรื่องบนเตียงก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สามารถทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปของทุกเอ่อทุกคู่นะคะเพียงแต่ว่า บางคนเนี่ยเวลาอยู่กับแฟนนะแล้วก็ต่างคนต่างทำงานเหนื่อยบางทีก็ไม่สามารถที่จะนะ ปฏิบัติได้นะคะก็แฟนก็ออกไปข้างนอกบ้านตรงนี้ก็ต้องแก้ไขหาจุดกึ่งกลางซึ่งกันและกันนะคะอาจจะต้องมีทริปพิเศษไปสามวันสองคืนอะไรก็ว่าไปนะคะในยุคนี้คือผู้หญิงผู้ชายทำงานทั้งคู่ไงนะบางทีกลับมาเหนื่อยทั้งคู่แล้วจะมานั่งเอาอกเอาใจนะคะก็ใช่อยู่แต่ก็เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อชีวิตคู่นะคะหรือความสัมพันธ์ที่ยืนยาวนะคะตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะก็คือถ้าอยากให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจคือหนึ่งให้ความเป็นผู้นำกับเขานะคะในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ก็อย่างที่บอกนะเขาเล่าอะไรมาก็ไม่ต้องไปขัดอะไรเขามากถ้ามันเป็นเรื่องที่ เอ่อเราไม่เห็นจำเป็นต้องไปแสดงออกทางความคิดเห็นว่า อันนั้นถูกอันนี้ถูกบางทีเขาอาจจะแค่ระบายให้เราฟังการที่เขาระบายให้เราฟัง นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไว้วางใจเรานะคะอ่ะถูกไหมถ้าคู่ของคุณมานั่งบ่นเรื่องที่ทำงานให้คุณฟังอะไรเงี้ยเขาก็วางใจคุณแต่เขาอาจจะไม่ต้องการที่จะฟังคำแนะนำใดๆเขาแค่เล่าแล้วเราก็อ๋อเหรอทำไมอะไรอย่างนี้นี่คือ เอ่อสิ่งที่เขาต้องการนะคะไม่ใช่ว่าอ้าวแล้วทำไมเธอไม่ทำแบบนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่าเขามาเล่าให้ฟังทำไมเขาต้องโดนโดนสอนกลับกลับไปนะคะซึ่งเอ่อ โดยเฉพาะพวกพวกชาวธาตุดินนะธาตุดินก็มีความดื้อนะคะบางทีเหมือนแบบ เป็นคนแข็งๆอยู่เหมือนกันในเรื่องความคิดทัศนคติของเขานะคะเหมือนเป็นคนเข้าใจยากแต่เป็นคนจริงจังจริงใจนะคะดังนั้นถ้าเราปฏิบัติกับเขาให้ให้เกียรติเขาให้เขารู้สึกว่า เออ เราไม่ได้บอกว่าให้ให้สนับสนุนทุกอย่างที่เขาพูดเป็นสิ่งที่ถูกนะแต่ว่า ให้มองว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคือเขาตั้งใจจริงนะอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าเป็นเป็นผู้ฟังที่ดีให้กับเขานะคะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขามาเล่าให้ฟังแล้วเขาดูงี่เง่าจังเลยหรือว่าสิ่งที่เขาแบบพูดไปทำไปแล้วมันผิดก็จะทำให้เขารู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับคุณนะคะแล้วก็ขาดคุณไม่ได้นะ แล้วก็อย่าไปอย่าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ว่าให้เขาซิกแซกหรือทำนู่นทำนี่ที่มันเป็นลักษณะแบบ ข้ามขั้นตอนนะโดยเฉพาะกับชาวธาตุดินนะคะจะไม่ชอบนะบอกว่าทำไมไม่ไม่ทำทางลัด shortcut แบบนี้ล่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดอาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าผิดขั้นตอนนะคะผิด ความเชื่อกับแนวคิดของเขาคุยไปคุยมาทะเลาะกันแบบนี้นะคะมีอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้เป็นผู้ฟังที่ดี คนที่คบหาดูใจนะคะกับคนคนนี้เนี่ย คุณขัดเขาเมื่อไหร่นะคะคุณขัดเขาเมื่อไหร่เขาจะหงุดหงิดทันทีเขาอาจจะแสดงความแบบ หงุดหงิดหัวเสียสำหรับ สำหรับหัวข้อนั้นๆน่ะนะคะที่คุณคิดเห็นต่างกับเขาเนี่ยเขาก็จะแสดงออกนะแล้วมันก็อาจจะเกิดแบบการโวยวายนะอาละวาดเป็นเรื่องนะคะดังนั้นถ้าเราทำความเข้าใจนะคะให้ถูกจุดเหมือนกับ คุณเล่นนะคะ กับ สัตว์เลี้ยงของคุณน่ะนะคุณไปแหย่เขาอย่างเงี้ยนะไปแหย่ให้เขาโกรธนะมันคล้ายๆแบบนั้นนะจริงๆเขาไม่ใช่คนหัวเสียและคนขี้หงุดหงิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปกดดันเขาหรือไปพยายามที่จะ judge เขาว่าสิ่งที่เขาทำนี่มัน อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็จะอยู่กับคุณไม่นานเพราะเขารู้สึกว่า คุณเป็นคู่รักที่ไม่ได้ support เขานะถึงแม้ว่าคุณจะทำกับเขาดีในในส่วนอื่นๆนะคะดูแลในส่วนอื่นๆนะคะ แต่ว่า เขาต้องการคนที่ support เขาในด้านความคิดนะคะแต่เรื่องการเอาอกเอาใจทั่วๆไปก็แล้วแต่นะทำทำได้ก็ทำคือเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องเป็นแม่ศรีเรือนขนาดนั้นนะหรือว่าเป็นผู้ชายที่ต้องดูแลเปิดประตูให้นะคะถือของให้ตลอดเวลาแต่ขอให้ทำทุกอย่างตามหน้าที่ของแฟนที่ควรจะทำนะคะให้เกียรติเขานะคะอย่าต่อว่าเขาต่อหน้าแบบ คนหมู่มากนะ ชมเขาบ้างนะคะเรื่องคำชมก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะสำหรับคนคนนี้เขาก็จะขาดคุณไม่ได้ละนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปฟาดฟันไปทำตัวเก่งกับเขา อันนี้ bye bye เลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเก่งกว่าเขาในบางเรื่องนะคะ แต่ก็ไม่ต้องพูดมากนะคะ ก็จะมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปได้แบบยาวๆนะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องของรสนิยมที่แตกต่างกันนะคะ บางคนอาจจะเถียงในใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้เลย ฉันอยากให้รักที่ตัวฉัน โอเค ถ้าอยากให้รักที่ตัวฉันต้องยอมรับนะคะว่าก็จะไปกันยากนิดนึงนะคะกับคนคนนี้ ดังนั้นคุณก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน เขาเขาไม่ได้มีสิทธิ์เลือกคุณอย่างเดียวนะ คุณก็มีสิทธิ์เลือกเลือกเขาเหมือนกัน ความสุขมันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีความสุขที่ทำให้คนรักทำให้แฟนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงแบบ ใหม่ๆนะ ทุกคนก็จะมีแรง พยายาม ความพยายามเยอะ พอไปนานๆเราก็จะเริ่มแบบแสดงตัวตนที่แท้จริงกันออกมานะคะ คือถ้าจะอยู่กันได้ยาวๆจริงๆก็ต้องปรับตัวทุกคนนั่นแหละนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สาม พลังงานหลัก Energy หลักนะคะ สำหรับไพ่เซตนี้เป็นของชาวธาตุไฟเด่นนะคะ โดดเด่นมากนะ ชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ลองลงมาคิดว่าเป็นของชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นการอ่านดวงสำหรับคนหมู่มากไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าฟังแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ตรงกับคุณเลยก็ข้ามไปได้ไม่ว่ากันนะ ก็ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ทำยังไงให้เขาขาดเราไม่ได้นะคะ เรา ทวนหัวข้อ Pick A Deck วันนี้นะ คุณต้องเรียนรู้ก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันอยู่ในสถานภาพไหนอย่างแรกนะคะ ใครบางคนอาจจะแอบรักแอบชอบกันอยู่นะ กับอีกสถานะหนึ่งก็คือเป็นแฟนกันแล้ว คบกันแล้วนะคะ บางคู่ก็อาจจะตกลงปรงใจเป็นครอบครัวแล้วนะคะ สำหรับคนโสดนะ ที่คบหาดูใจบอกก่อนนะคะ ว่าตัวคุณเองอ่ะ ต้อง ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่อะมาตรฐานสูงจริงๆนะ เช่น คนที่เขาคบก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะสวยหล่อนะคะ โปรไฟล์เนี่ย perfect มากนะสำหรับคนโสดเลยต้องทบทวนดีๆก่อนว่าโจทย์มันมาแบบเหนื่อยหน่อยนะ <laughs> โจทย์มาเหนื่อยหน่อยนะ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณพร้อมที่จะแบบลุยไปข้างหน้านะเชิญเลยนะ แต่อันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับคนโสดนะคะที่คุยคุยกันอยู่คือโปรไฟล์ของเขาเนี่ยก่อนหน้านี้นะก็เลือกนะคะเลือกพอสมควรเลยนะต้องสวยต้องแบบนั้นแบบนี้ต้องหล่อแบบนั้นแบบนี้ option ครบต้องรวยหรือว่าการศึกษาดีอันนี้ก็ว่ากันไปตัวอย่างให้ฟังนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ คุยกับเขาคุณก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าเขาจะ refer อยู่ตลอดเวลาว่าตอนที่เขาคบกับคนเก่านะเป็น แบบนั้นแบบนี้นะคะอาจจะมีการแบบ พูดถึงตลอดเวลา ถ้าคุณไม่นอยซะก่อนนะสำหรับคนที่เพิ่งคุยคุยกันนะคะ ก็ถือว่าคุณรับได้นะ อย่าลืมนะคะว่ารสนิยมความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็ว่ากันไปตามนั้น ถ้าเกิดคุณเริ่มคบหาดูใจเป็นคู่กันแล้วนะ อันนี้ต้องเรียกว่าทำใจนะคะ หรือว่าถ้าเขาเลือกคุณมา เอ่อเขาเรียกว่าเขาเปิดโอกาสเลือกคุณเข้ามาในชีวิตเขาแล้ว โอเค ยินดีด้วยค่ะ คุณเข้าเข้าสู่มาตรฐาน standard ของเขาแล้วนะ อันนี้ไม่รู้จะดีใจหรือว่าปวดหัวดีนะคะ แต่ภาพรวมนะ สิ่งที่ทำให้เขาขาดคุณไม่ได้ก็คือทำตัวให้สม่ำเสมอค่ะนะสำหรับคนที่คบหาดูใจแล้ว เพราะแม่หมอบอกว่า เอ่อตอนที่เขาเลือกเนี่ยเขาค่อนข้างมาตรฐานสูง ดังนั้นถ้าคุณเลือกเขาเลือกคุณเข้ามาแล้วหนึ่งอ่ะก็ต้องสวยหล่อแหละ basic profile พื้นฐานนะคะ เขาก็ต้องคิดว่าคุณน่ะ คือคือจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ จริงจังนะ เขาเป็นคนที่จริงจัง เอ่อ อาจจะดูเหมือนเรื่องเรื่องเยอะนิดนึงนะคะ เรื่องเยอะเลือกเยอะด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดเขาแนะนำคุณให้กับที่บ้านเนี่ย เขาก็ต้องค่อนข้างมั่นใจว่า จะไม่มีปัญหา นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาเลือกคุณมาเป็นแฟน เปิดเผยกับเพื่อนกับครอบครัวนั้นคุณ เกินครึ่งละ มั่นใจได้แล้วว่า โอเค นะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง คือเขาไม่ได้ชอบคนง่ายๆนะ คนคนนี้เขาไม่ได้ชอบคนง่ายๆ ปีความเป็นไปได้ว่าความรักของคุณอ่ะหนึ่งอาจจะเป็นรักต่างวัย มีอายุห่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ อ่อนกว่าแก่กว่าก็ได้นะ หรืออ่ะเขาเป็นเป็นชาวต่างชาตินะ เป็นความรักทางไกลนะคะ อันนี้มันก็เป็น มันเป็นเงื่อนไข ที่ทำให้เขาต้องเลือกนะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ไปแนะนำให้กับเพื่อนฝูงที่บ้านนะคะ แปลว่าเขาจริงจังกับคุณในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ มัน มันก็เลยกลายเป็นว่าผูกมัดไปเลยค่ะ ผูกขาดไปเลยว่า เออ ก็ขาดเราไม่ได้แหละ พอเลือกมาแล้ว ตั้งใจเลือกด้วย แล้วก็จริงจังด้วย แต่ทีนี้ ถ้าจะให้เขาขาดเราไม่ได้ คุณก็ต้องรักษามาตรฐานคุณนะคะ เช่น คุณต้องยอมรับนะว่า เขาก็ชอบคนสวยคนหล่อ ดังนั้นคุณต้องดูแลตัวเอง ไพ่เซตนี้นะคะ จากสามเซต เป็นไพ่เซตที่บ่งบอกค่ะว่าคุณต้องดูแลตัวเองมากที่สุดนะ ใครที่แอบฟังนะคะ <laughs> ทั้งสามเซตนะ เซตนี้จะชัดมากที่สุดนะคะ ถ้าปกติแล้วเป็นคนแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อนะคะ แล้วก็แบบ คือคำว่าสวยหล่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ก็ตามมาตรฐานคุณนะคะนะ ต้องฉีดน้ำหอม ต้อง เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยต้องเป๊ะไปเดินห้าง หรือว่าไปเซเว่นหน้าปากซอยก็ต้องสวยเสมอ ต้องหล่อเสมอ ดูดีเสมอนะคะ แบบ คืออาจเราจะเห็นเขาเรียกว่า ไวรัลนะคะ ในเรื่อง ไม่นานมานี้คิดว่าแม่หมอได้ยินมานะว่าแฟนใส่เสื้อบอล หรือว่ามีใส่เสื้อของพนักงาน เอ่อ delivery อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น เป็น เป็นดราม่าในโพสต์อะไรต่างๆนะ ใน โซเชียลเนี่ยว่าสำคัญไหม จริงๆถ้ามองในแง่ของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงอาจจะอยากให้แฟนแบบ อันนี้ก็พูดแทนผู้หญิงด้วยนะ เพราะว่าส่วนตัวก็คิดว่าเราไปทานข้าวกับคนรักนะคะ เราก็อยากให้เขาแต่งตัวดี หรือว่าแต่งตัวที่มันไม่ใช่ยูนิฟอร์มนะคะ เอ่อ เป็นเสื้อบอลหรือยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปกินแบบ อ่า แถวแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าเข้าห้างหรือก็อยากจะนิดนึง เผื่อว่าเราเจอคนรู้จักขึ้นมาที่ไม่เจอกันสิบปีนะคะ คิดว่าผู้หญิงหลายคนน่าจะเข้าใจจุดนี้ แต่ทางผู้ชายอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะ บางคนก็ตัดพ้อว่าทำไมเป็นปัญหาอะไรกับเสื้อบอลหรือว่า เสื้อยูนิฟอร์มนะคะ นั่นแหละนะ คือถ้าคุณจะดื้อแพ่งนะคะ เราก็เถียงกันเรื่องนี้มันไม่จบอะค่ะ เหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะ แต่คุณต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคุณไปไหนมาไหนกับแฟนแล้ว คุณเคยเป็นอย่างไร คุณก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ ตอนสมัยก่อนเจอแบบ ฉันฉีดน้ำหอมแต่งตัวแบบเนี้ยบมาก เดี๋ยวนี้หรอ เป็นแบบกางเกงเลเสื้อยืด มันไม่ได้นะ มีใครเป็นแบบนี้ไหมนะ พอเวลาผ่านไปมันเริ่มสบายมากขึ้นนะ แต่ก็อย่าลืมในเรื่องของวาระโอกาสด้วยนะคะ ไม่ได้บอกว่าจะต้องสวยเลิศเชิดหยิ่งหรือว่าต้องเนียบนะคะ มาดคุณชายตลอดเวลาไม่ใช่นะคะ ก็ดูตามความเหมาะสมว่าคุณเคยเป็นอย่างไรมาก่อน คุณก็เป็นแบบนั้นนะคะ ไม่งั้นคุณจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า แฟนคุณอาจจะพูดขึ้นมาลอยๆทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาได้ก็เป็นเรื่องทะเลาะกันไปนะคะ และอย่างหนึ่งคือเขาชอบคนเก่งชอบคนที่หารายได้มีงานเป็นของตัวเองมีกิจกรรมของตัวเองนะคะ เซตนี้เป็นไพ่เซตของความ perfectionist อะมีความเป็น perfectionist สูงนะคะ ตัวเขาเองก็อยากให้แฟนมีอะไรทำเป็นของตัวเองนะ เอ่อ แล้วเป็นเพื่อนคู่คิดอ่ะ อันนี้ก็สำคัญในจุดหนึ่ง เขาจะรู้สึกขาดคุณไม่ได้ ถ้าทุกครั้งที่เขามาคุยกับคุณแล้วคุณมีข้อคิดเห็นนะคะ ถ้าเรา ดูทั้งหมดสามกองเนี้ยจะมีไพ่ก่อนหน้านี้ เซตที่สองอ่ะ ความคิดไม่เหมือนกันนะ ของคน ไพ่กองที่สองกับกองที่สามนะคะ กองที่สามอันเนี้ย เขาต้องการให้คุณมีความคิดเห็นเวลาเขาถามคุณเช่นว่า คิดอย่างไรถ้าเกิดว่าเรา เอ่อจะเปิดธุรกิจตัวนี้หรือว่าเราจะซื้อของชิ้นนี้ เขาต้องการความคิดเห็นที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ หรือคุณคิดยังไงกับเรื่องเรื่องนี้นะ อ่ะ สมมติเรื่องการเมืองก็ได้เรื่องที่เซนซิทีฟที่สุดในโลกหนึ่งในเรื่องนี้นะ อ่ะ ทำไมคิดไม่เหมือนกันนะ คือจริงๆเขาเป็นคนชอบคนมีสมอง ชอบคนมีความคิดเป็นของตัวเองนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปเถียงเขานะอ่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามเขา แต่ขอให้คุณมีความคิดเป็นของตัวเอง คุณ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูมีความสุข มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง เป็นคนที่น่าค้นหานะ คือ ตรงเนี้ย มันเป็นจุดที่เขาเลือกคุณมาแล้ว ถ้าเขาเปิดโอกาสคบหาดูใจคุณนะแปลว่าเขาเลือกคุณมาแล้วล่ะแค่รักษาให้มันอยู่นะคะให้ให้มันอยู่ไปนานๆเท่านั้นเองนะคะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าแสดงออกเป็นคนทันคนอ่ะพูดง่ายๆไม่ชอบคนโง่อ่ะอืมเขาไม่ชอบคนโง่ไม่ชอบคนที่แบบอ้อแออ้อแอหรือว่าใคร ไปซ้ายฉันก็ไปซ้ายคือไม่มีความคิดเป็นของตัวเองแบบเขาไม่ชอบนะคะเขามีความรู้สึกว่าเอ่อไม่ได้เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเขาแล้วถ้าเขามีอะไรบางอย่างที่ต้องขอความคิดเห็นนะ บางคนก็อยากจะฟังความคิดเห็นที่มันเป็นมุมมองนะคะแตกต่างจากตัวเขานะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ใช้ คำแนะนำมา apply หรือว่ามาแก้ไขปัญหา นั้นๆก็ได้แต่เขาแค่อยากฟังอยากจะมีอีกมุมมองหนึ่งนะคะดังนั้นไพ่เซตเนี้ย การที่จะทำให้เขาแบบขาดคุณไม่ได้อะก็เป็นตัวของตัวเองค่ะรักษามาตรฐานของตัวเองดูแลตัวเองให้สวยให้หล่อมีความคิดเป็นของตัวเองมีความสุขกับชีวิตนะคะมีงานที่ตัวเองรักมี hobby หรือว่ามีงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบนะคะแล้วก็ไม่ตัวติดกับเขามากจนเกินไปนะคะรู้จักระยะห่างเป็นตัวคุณนั่นเองนะคะมีความสุขในแบบที่คุณเป็นค่ะเอาล่ะก็คิดว่าเป็น guideline ให้คุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าเรียนไพ่ทาโร่ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะทาง ไลน์ แอดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ